สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาให้กับวงการเพลงเป็นอย่างมากสำหรับ LALISA มโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่มาปลุกกระแสความปังให้วงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้ง กับการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวออกมา ที่บอกได้เลยว่าเพลง LALISA นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทุบสถิติที่มีมา จนตอนนี้มียอดผู้เข้าชมผ่าน YouTube ทะลุไปแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านวิวเลยทีเดียว ล่าสุดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด Guinness Book ก็ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่า ลิซ่า แบล็กพิ้งก์คือศิลปินหญิงเดี่ยว ที่มียอดคนดูผ่าน YouTube สูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้าน ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากซิงเกิล LALISA ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอกย้ำความปัง ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเป็นศิลปินหญิงที่ยอดวิวเร็วที่สุดบนแพลตฟอร์ม YouTube ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อแฟนๆ ทราบข่าว ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันรัวๆ อย่างยิ่งฟังแบบนี้อีวายผียิ่งพุ่งพล่าน ทำทุกวิธีแล้ว นารีคนนี้ก็ยังรอดเงื้อมือไปได้ซะงั้น ขอบคุณทุกประเทศที่ช่วยปั่น ท็อป สิบ มีเกาหลีด้วยนะ รักหลอกแต่ชอบหยิกหลัง พูดแบบเป็นกลาง ถ้าเขาไม่อยากให้น้องดัง คงไม่ลงทุน เอ็ม วี ให้ปังแบบนี้ คงไม่ยอมให้ใส่ความเป็นไทยเข้ามา ถ้าไม่ใช่ วาย จี ไทยไม่มีปัญญาผลักน้องมาถึงจุดนี้ แค่เราไม่รู้ถึงปัญหาซับซ้อนในบริษัทเขา และอิทธิพลต่างๆเท่านั้นเอง ปังทุกอย่างไม่ว่ายอดบั้มหรือยอดวิวหรือยอดสตรีม เก่งมากเลยค่ะลูก เจิมความปังช่วงดราม่ากำลังระอุแล้วหนึ่ง ก็คนมันตาส แม้ว่าค่ายจะผีบ้าไม่โปรโมทน้องของเรา แต่แฟนๆน้องทั่วโลกพร้อมสนับสนุน และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตไฮไลท์ความปังพร้อมความเห็นแฟนๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมบางส่วนเท่านั้น ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ